สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วลูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมของเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกัก และวันนี้ครับทุกท่าน เราได้นำเสนอโทรศัพท์เก่าโบราณของประเทศไทย ซึ่งในคลิปเราได้โพสต์โทรศัพท์ประเทศญี่ปุ่น สวีเดน อังกฤษ อเมริกาไปแล้ว อันที่ห้าคือประเทศไทยครับ และช่องของเรานะครับ YouTube ยังมีเปลือกหอยแอมโมไนต์จากมาดากัสการ์ยุคไดโนเสาร์ หรือแม้แต่เหรียญหายากของเจ้าหญิงไดอาน่า จนกระทั่งลอตเตอรี่เก่าโบราณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีช่องนี้ที่นี่ที่เดียวครับ วันนี้ครับเพื่อนๆ ให้เวลาเพื่อนๆ สามวินาทีกดหยุดดูภาพเองครับ นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน หนึ่ง สอง สาม กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพครับ เอาไปขยายดูเองนะครับ ในมือถือทีหลังได้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆมาก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับเพื่อนๆ แคปภาพครับ เอาไปขยายดูเอง หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาขยายลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆให้เพื่อนๆก็ได้ อ่าเพื่อนๆครับ จะเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ ผมจะขยายให้ดูนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้เห็นรายละเอียดนะครับ ของโทรศัพท์เก่าโบราณเครื่องนี้ขยายสุดแล้วนะครับ เอาใจคนดูช่อง YouTube ผมเป็นไงครับ ชัดไหมครับ ว้าว โทรศัพท์เก่าโบราณ มุมเหลี่ยมขอบสีสันนะครับ ก็จะเป็นสีที่นุ่มๆเนาะ ตามที่คนสมัยก่อนเขานิยมนะครับ ว้าว ครบ ห้า วิผมจะเลื่อนนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน อยากดูนานกดหยุดดูเองเลยนะเพื่อนๆ นี่ครับ ผมจะสรรหาของแปลกๆจากทั่วโลกให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไปครับเพื่อนๆ จัดไปครับ มาแล้วครับ เห็นชัดๆเลยไหม เห็นครบๆในคลิปเดียวเลย ว้าว สีเขียว สีน้ำตาล สีแดงนะครับ อันนี้ถ้าเอามาขัดๆนะ ให้มันเงาๆ แล้วมาตั้งโชว์ร้านอาหาร ร้านเหล้านะ หรือว่าร้านเหล้าปั่น หรือว่าร้านหม่าล่าอย่างเงี้ย โอ้โห เพื่อนๆสวยเลย ผมบอกเลย โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปดูอะไรอีก โปรดติดตามชมได้เลยครับ ของหายากกว่าเดิม เก่ากว่าเดิม แพงกว่าเดิมอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ